สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเล็ก-พาแซ่บเก่าครับพี่น้อง หาแต่แนวแซ่บๆมาสู่กินคือเก่าครับผม พามาเฮ็ดซกเล็กครับพี่น้อง มื้อนี้ซกเล็กร้อยเลือดเนาะครับผม อันนี้เฮาหมักเลือดกับหมักดีไว้แล้วเนาะครับ เฮาก็สิมาปรุงกันเลยครับบัดนี้ หมักเลือดไว้ครับพี่น้อง แคนวันตันครับผม สิออกแหล่ๆจักหน่อยเนาะครับ มาปรุงกันเลยครับผม ผงนัวครับพี่น้อง ใส่ลงไปครับ ใส่ผงนัวแล้วเฮาก็สิคนก่อนเนาะครับผม เพื่อว่าให้ผงนัวแตกเนาะครับ ให้ชูรสแตก เรียบร้อยครับผม ใส่พริกป่นครับบัดนี้ มักเผ็ดก็ใส่หลายเนาะครับ อันนี้พริกเผ็ดแห้งครับผม จักช้อนหนึ่งก็พอครับ ข้าวคั่วครับ คั่วใหม่ๆเลยเนาะครับผม ข้าวคั่วหนักแน่จักหน่อยครับ บ่าวเล็กมักข้าวคั่วหลายๆครับผม แคนดีขนาดครับ อันตอนหมักเฮาใส่เกลือนำเนาะครับผม ลืมบอกว่าหันใส่เกลือนำครับ เนื้อจะแข็งเนาะครับ หมักเลือดใส่เกลือแล้วก็ใส่ดีครับผม แคนมันตันนะครับพี่น้อง หยอดน้ำปลาจักหน่อยครับ ลืมเตรียมน้ำปลาครับผม หยอดจักหน่อยหนึ่งเนาะครับ เพราะว่าเฮาใส่เกลือแล้ว ตามเลยหอมรวมเฮาเนาะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม แคนดีแฮงครับพี่น้อง ชิมเบิ่งครับ พอดีเลยครับผม ได้การครับ ก้อยเนื้อเนาะครับผม ซกเล็กมันต้องมีแนวแก้วคาวครับพี่น้อง <coughs> ลิ้นรัวแล้วครับผม เป๊กเดียวหนึ่งคือลิ้นรัวแล้วเนาะครับ จักหนึ่งผลงานเพลงครับ สุดยอดเลยครับผม ขมพอดีเลยครับ เนื้อนี่นุ่มดีเนาะครับผม แข็งแต่ว่านุ่ม เพราะว่าเฮาหมักไว้เนาะครับ หมักไว้ประมาณ 10 นาทีครับผม สิแข็งแล้วก็นุ่มดีเลยครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวเล็กให้เด้อครับผม ฝากเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปนะครับ ก็สิจัดแต่งพาข้าวนะครับพี่น้อง บัดนี้ ถ้าแซ่บๆ นำกันครับผม